คนอยู่นานทำงานดีแต่ไม่มีตำแหน่งให้โปรโมทขึ้นไป เราควรทำไงดี นี่เป็นคำถามที่เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งใน Facebook นะครับถามมาว่ามีพนักงานคนหนึ่งเนี่ยทำงานดีนะ แล้วก็ หัวหน้าก็คงไม่มีตำแหน่งให้ขึ้นไปเพราะหัวหน้าก็ยังคงอยู่ ปัญหาก็คือว่าที่ผ่านมาเขาได้ผลงาน A ผลงาน B ก็ปรับเงินเดือนตามปกติ แต่พอมาถึงช่วงหนึ่งเงินเดือนเริ่มชนกระบอกเงินเดือนก็เรียกว่าชนเพดาน แล้วก็องค์กรก็ เริ่ม ปรับเงินเดือนให้ลดลง แทนที่จะได้สัก 5% เขาอาจจะได้เกรด A ได้สัก 5% ก็อาจจะปรับสัก 2-3% นะครับอันนี้คือมาตรการที่ทำมาแล้ว แต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อก็เลยถามมาว่ามีแนวทางวิธีการบริหารจัดการอย่างไรนะครับเพื่อให้คนคนนี้ยังคงอยู่กับองค์กรทำงานได้นะฮะแล้วเป็นคนที่อยู่มานานแล้ว ควรจะดูแลเขาไหม ผมก็เลยให้ข้อคิดนะครับว่าถ้าเราเป็น HR เราเป็นเจ้าขององค์กร เราควรตั้งคำถามให้ถูกก่อนนะครับก่อนที่จะมาแก้ปัญหาว่าตอนนี้ปัญหาเราอยู่ที่ไหน เพราะถ้าเรามาตั้งคำถามที่ว่าเราจะปรับเงินเดือนเขายังไงนะ ในกรณีที่เงินเดือนเกินกระบอกแล้วแต่ไม่มีตำแหน่งว่าง มันเป็นคำถามที่ไม่ใช่ สำคัญที่สุดในองค์กร เราต้องย้อนกลับไปว่า เงินเดือนที่จ่ายเขาปัจจุบันไม่ต้องไปสนใจว่ากระบอกเงินเดือนมันจะ ชนเพดานทะลุเพดานคือเกินกระบอกเงินเดือนไปแล้วคำถามแรกที่ควรถามคือ บุคคลคนนี้ที่เราจ่ายเงินเดือนไปทุกเดือนเนี่ย ยังคุ้มค่าต่อการจ้างอยู่หรือไม่ อันนี้คือคำถามแรกเลยนะที่ต้องถามก่อนที่ไปถามคำถามอื่น เพราะถ้าเกิดคำตอบบอกว่าเอ้ยงานที่เขาทำอยู่เนี่ย โคตรคุ้มเลย ก็แสดงว่ามันกำลังบอกว่ากระบอกเงินเดือนมีอะไรผิดปกติไหม ค่างานบางอย่างผิดปกติไหม เพราะองค์กรสามารถตอบได้ว่าจ้างคนคนนี้เดือนละ 30,000 40,000 แม้จะเกินกระบอกเงินเดือนก็ตามแต่ก็ยังคุ้มค่าอยู่ก็แสดงว่ามีเรื่องค่างานมีเรื่องหน้าที่มีเรื่อง job grade มีอะไรผิดปกติบางอย่างแน่ๆนะครับ ต่อมา ก็อาจจะต้องไปดูว่าที่คุ้มเนี่ยคุ้มเพราะว่าความสามารถส่วนบุคคลที่เขาทำนอกเหนือหรือเพิ่มจากคนอื่นหรือไม่นอกเหนือจากหน้าที่นะครับ แต่บังเอิญหน้าที่ เราไปขีดเส้นด้วยกระบอกเงินเดือนอันนี้อาจจะเป็นไปได้ที่มันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาคำถามแรกต้องถามให้ถูกก่อนนะครับ ถ้าได้คำตอบว่าใหม่เขาก็ทำงานปกติหน้าที่ก็ปกติเหมือนคนอื่นจ็อบเกรดก็ปกติ ไม่ได้ผิดอะไรนะการที่เงินเดือนจะปรับขึ้นต่อไปคงไม่ใช่ทางออกนะครับ ก็ควรจะเงินเดือนตัน แล้วเขาก็บอกเพิ่มอีกมาว่าตอนนี้เงินเดือนเริ่มแซงหัวหน้าแล้วนะครับ โดยเฉพาะหัวหน้าในบางหน่วยงาน แล้ววันหนึ่งอาจจะแซงหัวหน้าตัวเองด้วยซ้ำไปนะครับ โอเค อันนี้คือทางเลือกที่หนึ่งที่ต้องตอบคำถามก่อน คำถามที่สองก็คือต้องไปดูว่า แล้วเราเนี่ย ถ้าจะปรับเงินเดือนให้เขาต่อไปเนี่ย แล้วมันจะหยุดที่ไหน นะตอนนี้ถ้ายังไม่ทะลุกระบอกเงินเดือนหรือมันเกินไปแล้ว ถ้าเรายังคงปรับแม้จาก 5% เหลือ 2% แล้วปรับไปถึงไหนนะครับ อันนี้ก็ต้องตอบให้ได้ เพราะมิฉะนั้นสุดท้ายเราพยายามช่วยพนักงานปรับโน่นปรับนี่แต่สุดท้ายมันก็ต้องไปถึงจุดจบอยู่ดีก็คือไปต่อไม่ได้ ต่อมาก็คือต้องมาดูว่าเราสามารถ ที่จะเพิ่ม มูลค่าของตัวคน มูลค่าของตัวงานให้กับเขาได้อีกไหม ถ้าตอนนี้เงินเดือนเขาเกินนะครับ ลองดูซิว่าเราหางานเพิ่มให้เขาได้บ้างไหมนะแต่งานนั้นไม่ใช่ไปเอามาจากคนอื่นมาให้เขา ก็ต้องไปลดเงินเดือนคนอื่นนะ ไม่งั้นกลายเป็นว่า เอางานคนอื่นมาแล้วมาให้เขาเพื่อเพิ่มเงินเดือน แต่คนอื่นก็เงินเดือนเท่าเดิม อันนี้ก็ไม่ถูกหลักการนะครับ ยกเว้นมีงานใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ อะไรก็ได้ที่มอบหมายให้เขาทำได้นะถ้าเขามีความสามารถ อันนี้ก็เป็นทางออกอันหนึ่ง แต่ต้องบอกว่า ถ้าโดยระบบเงินเดือนถูกต้องแล้ว เงินเดือนควรจะตันก็คือปรับขึ้นไม่ได้ ส่วนงานใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเราเรียกว่าเป็น personal assignment ก็คือการมอบหมายส่วนบุคคลควรจะจ่ายแยกจากเงินเดือน เช่นเราบอกว่างานมอบหมายใหม่เนี่ยเดือนละ 5,000 ก็แยกจากฐานเงินเดือน เพราะเงินเดือนเขาตันไปต่อไม่ได้ แต่ที่เขาไปต่อได้ด้วยความสามารถส่วนบุคคลครับ ให้ถามต่อไปว่า แล้วถ้าตำแหน่งหัวหน้าไม่มีในองค์กรไม่มีตำแหน่งที่สูงกว่าเขาเลยเหรอที่เขาไปได้ ก็อาจจะต้องมองข้ามหน่วยงานไป ว่ามีหน่วยงานอื่นไหมที่เขาสามารถที่จะไปโปรโมทหรือไปเติบโตในหน่วยงานอื่นได้ ไม่ต้องรอตำแหน่งที่หัวหน้าของสายงานตัวเองคนเดียวนะครับ ถ้าเราหาทั้งหมดแล้ว มันก็ไม่มีทางออก เพราะองค์กรเราไซส์แค่นี้ไม่ได้เติบโตขยายงานอะไรมาก ก็ให้มาถามว่า ถ้าเขายังทำงานดียังคุ้มค่าเงินเดือน แต่มันติดเรื่องกระบอกเงินเดือน ขยับก็ไม่ได้ เพราะโครงสร้างเงินเดือนมันก็โอเคอยู่นะครับ ทางออกหนึ่งที่บางองค์กรเอาไปใช้หรือเอาไปทำก็คือ ถ้าเขายังทำงานดี ถ้ามีคนที่เงินเดือนตันนะสัก5คน แล้วมีคนได้ประเมินผลงานเกรด A เกรด B เกรด C เกรด D วิธีหนึ่งที่อาจจะเป็นทางออกได้นะเป็นการแก้ปัญหาแต่ว่าคงไม่ใช่สิ่งที่ควรทำแต่ว่าถ้าแก้ปัญหาที่มันเจออยู่แล้วก็พอทำได้ คนที่ได้เงินเดือน A นะครับอาจจะปรับเงินเดือน ปรับแล้วแต่ไม่เอามา on top หรือว่าไม่เพิ่มบนเงินเดือน เช่นปรับ 5% เท่ากับ500ยกตัวอย่างนะครับ เขาได้ปรับ500เราก็เอา500คูณ12ก็คือไปอีก1ปีข้างหน้าก่อนที่จะถึงรอบการประเมินปีหน้า500คูณ12 12 5 6 16,000 เนี่ย บางองค์กรก็ถือว่า 6,000 จ่ายออกไปเลยจบนะปีหน้าคุณผลงานดีเดี๋ยวค่อยมาเอาเงินก้อนนี้ไปใหม่ แต่คนเกรด B เกรด C เกรด D อาจจะไม่ปรับเงินเดือนก็ได้ถือว่าเงินเดือนตันปกติให้เฉพาะคนเกรด A หรือ A กับ B ก็ได้แล้วแต่นะครับ เพื่อเห็นว่าคนที่เงินเดือนตันนะถ้าผลงานต่างกันก็ยังมีผลตอบแทนให้อยู่ อันนี้ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เงินเดือนมันทะลุกระบอกไปมากกว่านี้ คนทำงานดีก็ยังอยู่กับองค์กรได้แล้วองค์กรก็ไม่มีภาระผูกพัน ก็จ่ายจบเป็นปีๆไปนะเหมือนเขาได้อะไรนะโบนัสพิเศษอีกก้อนหนึ่งนะแต่เขาไม่ได้ปรับเงินเดือน อันนี้ก็อาจจะเป็น ทางเลือกสุดท้ายสำหรับการที่เราอยากรักษาคนที่อยู่นานทำงานดีแต่ไม่มีตำแหน่งให้เขานะครับ และสุดท้ายถ้าเกิดว่ามันไม่มีทางออกอื่น สิ่งที่ควรทำก็คือก็เงินเดือนตันใครอยู่ได้ก็อยู่ครับ ใครอยู่ไม่ได้เขามีที่ไปที่ดีกว่านี้ก็ควรปล่อยเข้าไปเพราะองค์กรเราไม่มีตำแหน่งงานรองรับให้กับเขานะครับอันนี้ก็จะเป็น แนวทางวิธีคิดในการที่เราเจอปัญหาแบบนี้นะครับซึ่งถามว่าเราจะตอบโจทย์คนทุกคนได้หมดมันคงเป็นไปไม่ได้นะ ก็อาจจะต้องค่อยๆไล่ปัญหามาไม่แน่ปัญหามันอาจจะเจอตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมบอกเลย คือคนเนี้ยจริงๆทำงานคุ้มอยู่แต่บังเอิญกระบอกเงินเดือนอ่ะ มันไม่ได้สอดคล้องกับสิ่งที่เป็นอยู่เพราะกระบอกเงินเดือนทำมาก่อนกระบอกเงินเดือนทำสำหรับทุกคนในองค์กรไม่ใช่เพื่อตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียว ก็อาจจะต้องลองทบทวนดีๆมิฉะนั้นเราอาจจะ กระโดดข้ามปัญหาบางปัญหาแล้วไปแก้ปัญหาอื่นมันกลายเป็น ก็เรียกว่าสร้างปัญหาเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ อันนี้ก็คงเป็น คำถามแนวทางเผื่อว่าใครที่ทำงานในองค์กรจะเจอปัญหาแบบนี้ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการ ติดตามแล้วก็สมัครสมาชิกช่อง YouTube ครับมีอะไรดีๆก็จะมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะครับขอบคุณครับ